ดับไปสนใจไหมลูกค้าหกแสนหนึ่ง
Push start พวงมาลัย multifunction กุญแจมีให้หนึ่งดอกนะคะสำหรับคันนี้แอร์ออโต้ค่ะ
แอร์ออโต้นะลูกค้าเปิดราคาเลยไหมหกแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
รับได้เปิดราคาได้เลย
ขอเวลาชมรถกันได้เลยนะคะออนไลน์สนใจกันนี้อยู่ไหม
ยืนยันราคาได้หกแสนหนึ่งหมื่นบาท
ใช่แล้วค่ะคันนี้ลูกค้าเป็นกลุ่ม จี สาม นะคะขับเคลื่อนได้ค่ะมีไหมลูกค้าหกแสนหนึ่งหมื่น
รับได้เปิดราคาได
push start กุญ้แจมีให้หนึ่งดอกนะลูกค้า
มาจากราคารับไปเบอร์คนขับปรับไฟฟ้า
เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้าแล้วค่ะ
ยืนยันราคาได้หกแสนหนึ่งหมื่นบาท
ออนไลน์สนใจกันนี้อยู่ไหมก็กดสีแดงไว้รอนะจะได้ทราบว่ามีลูกค้าสนใจอยู่นะคะ
จะได้เราจะได้คอยกันจะไม่เสียสิทธิ์และเสียโอกาสในการประมูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะใช้งานมา สองแสนสี่หมื่นห้าพันกิโลค่ะลูกค้ารถ สิบแปดจุดสิบแปด เลยค่ะ
รับไปเลยไหมคะหกแสนหนึ่งหมื่นบาท
มีไหมคะลูกค้า
มีท่านไหนสนใจรับไหม
ใช่แล้วค่ะเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะลูกค้า Fortuner คันนี้ค่ะ
มีท่านไหนเปิดราคาได้เลยค่ะหน้าร้านออนไลน์
มีไหมคะลูกค้าขอราชวกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสามศูนย์สี่หกสามเปิดราคาเลยไหมลูกค้าหกแสนหนึ่งหมื่น
รับราคาเปิดราคาได้เลยไม้แรกไม้เปิดเราขายแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะออโต้เซฟิกพัทก็มีให้ค่ะ
เป็นประกันชั้นสองมาพร้อมประกันอัคคีภัยที่คุ้มครองในระยะเวลา สี่สิบห้า วันนับถัดจากวันประมูล
ใช่แล้วค่ะลูกค้าเปิดราคาเลยไหมเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนและจ่ายครบร้อยวันนี้สามารถติดต่อรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ
รับเลยไหมคะเล่มทะเบียนเราตามจัดส่งให้ภายในระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วันทำการประมูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะส่งให้ลูกค้าเลยค่ะจะให้ส่งที่ไหนลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะรับไปเลยไหมคะ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท
มีไหมลูกค้ากับ Fortuner คันนี้ลูกค้าโครงสร้างหลังยังสามดาวอยู่นะลูกค้าเปิดราคาเลยไหมหกแสนหนึ่ง
รับได้เปิดราคาได้เลย
มีไหมคะลูกค้า
มาจากราคาห้องเครื่องสี่ดาวและสภาพภายในสามดาวนะคะออนไลน์
ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะหกแสนหนึ่งให้ราคามาแล้วที่ออนไลน์มีที่ใดให้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะลูกค้าสู้ต่อกดราคาต่อได้นะสองพันมีคู่แข่งแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันเลยนะได้มากกว่านี้เชิญเลยนะมีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะกดราคาต่อได้เลยกดไม่ได้แจ้งได้นะลูกค้าสามท่านที่ชมอยู่นะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มหมายเลขสามศูนย์เก้าสองเก้าสู้ต่อไหมกดราคาได้เลยหกพันราคาไปแล้วค่ะหกหนึ่งหกนะครับแล้วได้มากกว่านี้เฉลยนะหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองหกหนึ่งพันราคาไปแล้วค่ะอิสมาไหมลูกค้ากดต่อได้เลยนะหกหนึ่งแปดลูกค้าอะไรแล้วค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นพันนับสองหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทอยู่ที่ออนไลน์นะปั๊มหมายเลขสามศูนย์เก้าสองเก้าสู้ต่อไหมกดราคาได้เลยค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคาทองลำเลขสามศูนย์เก้าสองเก้า สามศูนย์เก้าสองเก้า ประมูลได้ไปที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทออนไลน์ขอบคุณค่ะ